ค่ะ ตอนนี้นะคะช่างก็กำลังทำโรงครัวอยู่นะคะ โรงครัวยังไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้ กำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการก่อสร้างนะคะ เดี๋ยวแม่ชีจะพาเดินเข้าไปดูข้างในค่ะ
โสดเด้อสร้างบ่ได้ใช้เสีย
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำไม้ระแนงมาก่อน แต่ตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนแผนใหม่นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นหน้าฝนนะคะ ฝนมันตกแม่ชีต้องวิ่งไล่เก็บถ้วยชามนะคะ ที่ที่ ครัว เล็กๆ นี่ก็เลยจะทำเปลี่ยนแผนเป็นจะทำที่ ปรุงอาหารที่ล้างถ้วยล้างชามก่อน แล้วจากนั้นค่อยจะ ทำตีไม้ระแนงทีหลังนะคะ แม่ชีก็ต้องขออนุโมทนาบุญไปยัง โยมพี่นะคะ สำริดวงอนุนะคะ ที่ร่วมทำบุญกับทางวัดป่าดงแคนเป็นจำนวนเงิน สามพันสามร้อยหกสิบหก บาทนะคะ แล้วก็มีคุณลีนะคะ จากอำเภอกุดลังอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ คุณแม่จิดาภานะคะ อีก หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็ มีคุณลุงต๋อยสะพานดำนะคะ ซึ่งร่วมทำบุญด้วย หนึ่งพัน บาทนะคะแต่ว่าในส่วนของคุณลุงต๋อยนี้ แจ้งว่าให้ถวายพระอาจารย์เป็นการ ส่วนตัวนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ล้างจานนะคะ ที่กำลังทำอยู่ ก็จากที่ว่าจะตีไม้ระแนงก็เลยว่าจะเอาไม้ระแนงไว้ทีหลังใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
ก็แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าเราจะทำเป็นที่ล้างถ้วยล้างชามเป็นที่ปรุงอาหารก่อนเนาะ
อย่าไปพิมพ์
ค่ะ
นะครับใช่
เพราะว่ามันหน้าฝนเพราะว่าจะได้เข้ามาทำอาหารในนี้นะคะแม่ชีก็จะได้ไม่เปียกฝนก็จะได้ไม่ต้อง วิ่งเก็บถ้วยชาม <laughs> เวลาพายุมาลมแรงๆเงี้ยค่ะข้าวของกระจัดกระจายนะคะ
เออมวนนะสู
ก็แต่ก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ สำหรับญาติโยมทางบ้านนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ สนใจอยากจะร่วมสมทบปัจจัยในการทำบุญสร้างโรงครัวครั้งนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ติดต่อแม่ชีได้เลยนะคะ แต่ตัวเงินนี้ไม่ต้องโอนเข้าบัญชีของแม่ชีนะคะ โอนเข้าบัญชีของท่านเจ้าอาวาสได้เลยนะคะ เพราะว่าพระอาจารย์ท่านเป็นคน ดำเนินการสร้างนะคะ แล้วก็สั่งซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็เป็นผู้จ่ายค่าแรงช่างด้วยนะคะ ซึ่งจำนวนเงินทั้งหมดนี้ค่ะนี้นะคะก็ได้ เอ่อ มอบให้กับทางวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่านบัญชีแม่ชีเลยนะคะ ไปบัญชีของทางเจ้าอาวาสเลย แล้วก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ ไปยังชมรมผู้สูงอายุขอนแก่นนะคะ ก็ได้มอบเก้าอี้ให้กับทางวัดอีกห้าสิบตัวนะคะ แล้วก็น้ำดื่มนะคะหนึ่งร้อยแพ็ค แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีเงินร่วมสมทบทุนในการสร้างโรงครัวนะคะ อีก สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญ กับทางชมรมผู้สูงอายุจังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่ร่วมทำบุญ แล้วก็ญาติโยม เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะคะ ขอให้ ขออภัยค่ะ พอดีน้องหมากวนนิดนึง ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมากินไม่ไหวใช้ไม่หมดนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วย ไปไหนมาไหนก็ขอให้มีแต่คนรักคนเมตตานะคะ มีกัลยาณมิตรที่ดี จะทำการสิ่งใดก็ขอให้ปราศจากอุปสรรคนะคะ จะทำงานก็ขอให้เจริญ รุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ จะทำการค้าการขายก็ขอให้ได้กำไรงดงามนะคะ ขอให้มีเงินมีทองใช้กันเยอะๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงปราศจาก โรคภัยไข้เจ็บนะคะ ปลอดภัยจากโควิดทุกท่านนะคะ สำหรับท่านใดที่อยากร่วมทำบุญก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ติดต่อแม่ชีมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ชีจะติดต่อกลับหรือว่า จะขอเบอร์แม่ชีเป็นการส่วนตัวก็ได้นะคะ ทาง เฟซบุ๊ก คนบ้านนอกสตูดิโอแฟนเพจนะคะ ส่วนจำนวนเงินนี้ไม่ต้องโอนเข้าบัญชีแม่ชีนะคะ เพราะว่า แม่ชีจะเป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชมได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ชีต้องไป ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ เนื่องจากว่าทำงานยังไม่เสร็จนะคะ วันนี้เดินเข้ามาดูโรงครัวนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ